ชมรมโดมรวมใจโดยศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ได้มีการแถลงเป็นลักษณะออกแถลงการจากศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ที่ได้รับผลสะเทือนจากเหตุการณ์ หก ตุลาคม หนึ่งเก้า ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ใจความสำคัญก็คือในฐานะศิษย์เก่ามธมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ได้รับผลสะเทือนมาจากเหตุการณ์ตั้งแต่ หก ตุลาเราขอเรียกร้องให้ผู้บริหารมหาลัยช่วยโปรดทบทวนคำสั่งปฏิเสธโดยถี่ถ้วน ปรัชญาของมหาวิทยาลัยมีสามประการคือเสรีภาพเสมอภาพภราดรภาพ คำขวัญของสถาบันคือฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน โปรดอนุญาตแนวร่วมธรรมศาสตร์จัดกิจกรรมชุมนุม สิบเก้า กันยายน เพราะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คือมหาวิทยาลัยของประชาชน อันนี้คือกลุ่มศิษย์เก่า ล่าสุดนะครับอ้างอิงโดยแฟนเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ได้มีการเผยแพร่เอกสารคำสั่ง ด่วนที่สุด ซึ่งตัวเอกสารเนี่ยลงนามท้ายประกาศโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับ เนื้อหาบางส่วนจากเอกสารนี้ซึ่งเผยแพร่โดยเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ระบุข้อความว่า ทางจังหวัดชลบุรีเนี่ยได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทยว่าให้พิจารณาตามข้อหารือของคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเรื่องของการชุมนุมของนักศึกษาและประชาชน เนื่องด้วยมีข้อกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของกลุ่มบุคคลที่จะเข้าร่วมชุมนุมบางกลุ่ม มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามข้อหารือของสมาชิกวุฒิสภา จึงขอเชิญเข้าร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางในการรับมือหากมีการชุมนุมของนิสิตนักศึกษา เป็นจดหมายเชิญเนี่ยเชิญศึกษาธิการจังหวัดชลบุรีอธิการมหาวิทยาลัยบูรพาอธิการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขต ศรีราชาอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม และก็อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระ ซึ่งระบุวันที่ เอาไว้ว่าเป็น สิบห้า กันยายนนะฮะ คือทีนี้พอมีการเรียกเชิญประชุมแบบนี้ทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยคือใช้ถ้อยคำค่อนข้างแรงนะฮะ โดยใช้ลักษณะว่าเหมือนเป็นการเชิญประชุมเพื่อสกัดอะไรอย่างเงี้ยการชุมนุมต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี ให้ความเห็นเกี่ยวกับการชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนนักข่าวไปถามค่ะว่าจะรุนแรงหรือเปล่าคุณอนุทินบอกขอให้อยู่ในกติกาให้อยู่ในกฎหมายแล้วก็ให้มั่นใจว่ารัฐบาลและคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงสสรับฟังทุกความเห็น นักข่าวถามว่าถึงขั้นจะล้มรัฐบาลได้ไหมคุณอนุทินตอบเลยค่ะว่าบ้านเมืองมีคือมีแปรมีกฎหมายรัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรผิดบริหารราชการแผ่นดินทุกวันสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดก็ทำเต็มที่ล้มไม่ได้
กลายเป็นพาดหัวข่าววันนี้ว่าคุณอนุทินบอกว่ารัฐบาลไม่ผิด
อืม
ล้มรัฐบาลไม่ได้
ค่ะ
ขณะที่ฝั่งของนักศึกษาบ้างนะครับอย่างคุณทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรีแกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกก็บอกว่าทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ทำได้ หากว่าเจ้าหน้าที่กังวลเรื่องมือที่สามก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก็มารักษาความปลอดภัยให้ดีที่สุดแล้วกัน ต้องบอกว่าจุดประสงค์ของการเดินไปทำเนียบนั้นเพื่อต้องการไปยื่นหนังสือถึงผู้มีอำนาจให้เขาออกมารับด้วยตัวเองถ้าไม่มารับด้วยตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะตามกำหนดการคือเดินไปทำเนียบไปยื่นหนังสือนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้อันนี้คุณฟอร์ดทัศเทพบอกนะครับ ที่จะมีการประชุมร่วมของรัฐสภาอันนี้จะเป็นการพิจารณาญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทางกลุ่มจะเดินทางไปให้กำลังใจสสทั้งในส่วนของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเพิ่มมาอีกหนึ่งวันแล้วนะฮะ
อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ไปจะไปที่หน้าอาคารรัฐสภา จุดประสงค์ในการเคลื่อนไหวคือเพื่อให้แก้รัฐธรรมนูญต้องแก้มาตรา สองห้าหก นำไปสู่การตั้งสสรหากญัตติถูกตีตก จะมีการชุมนุมในเดือนตุลาคมนี้เพื่อกดดันให้ตั้งสสรต่อไป ไทม์ไลน์ออกมาแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าตีตกตุลาคมนี้ก็จะมีการชุมนุมอันนี้ฝั่งคุณทัศเทพ อีกคนหนึ่งคือคุณอานนท์นำพาเมื่อวานนี้ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการเสวนาช่วงหนึ่งคุณอานนท์บอกว่าการต่อสู้กับอำนาจต่างๆโดยคิดว่าตอนนี้สู้เต็มที่ ถ้าสู้กับคนบ้าเราก็ต้องบ้า เคยคิดถึงขนาดว่าหากศาลไม่ปล่อยตัวก็ขอแก้ผ้าอยู่ในเรือนจำ ส่วนการชุมนุมที่จะเกิดขึ้น สิบเก้า กันยายนนี้อยากบอกว่า ทั้งการชุมนุมวันที่ สิบเก้า และหลังจากวันที่ สิบเก้า จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอน ทางออกเดียวที่จะทำให้สถานการณ์ไม่ปกติกลับสู่ความปกติได้ คือผลักดันทุกเรื่องเข้าสู่รัฐสภา ส่วนสว สวเนี่ยหากมีท่าทีที่จะไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญ คุณอานนท์บอกว่า บ้านเมืองแตกหักแน่ถ้าสวไม่ยอม ถ้ามีความเป็นมนุษย์ต้องยอมถอยอะไรบางอย่างบ้างเพื่อให้บ้านเมืองไปต่อได้ นั่นคือวิธีการแก้ปัญหา